ติดไฟประดับสวนแบบนี้เวลาฝนตก ไฟมันจะช็อตไหมครับ รอบรู้เรื่องไฟใน 2 นาทีวันนี้ ผมจะมาบอกเทคนิคการเลือกชุดขั้วสายไฟระย้ากันน้ำอย่างไร ให้ปลอดภัยไฟไม่ช็อต จุดแรกแนะนำให้เลือกสายไฟที่ใช้ขดลวดทองแดง 100% เพราะเมื่อติดตั้งกับหลอดไฟหลาย ๆ ดวง ขดลวดทองแดงจะมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้า ทนต่ออุณหภูมิสูงและช่วยระบายความร้อนได้ดี ที่สำคัญ สายไฟควรมีความเหนียว ทนทาน ผ่านการทดสอบที่ได้มาตรฐาน เพื่อความมั่นใจว่าสายไฟจะไม่ขาดเมื่อโดนพายุหรือลมแรงๆ ในส่วนของขั้วรับหลอดไฟ แนะนำให้ใช้มาตรฐาน E27 เพราะสามารถหาซื้อหลอดไฟได้ง่าย ควรเลือกขั้วที่ทำจากทองแดง เพราะจะช่วยกระจายความร้อนได้ดี เพิ่มประสิทธิภาพในการนำกระแสไฟฟ้า และยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น และควรมีปลั๊กเสียบพร้อมใช้งาน หลีกเลี่ยงการต่อหัวปลั๊ก เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ที่สำคัญเมื่อติดตั้ง เราควรหมุนหลอดไฟทุกหลอดให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าทางขั้วรับหลอดไฟ ลดความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดไฟช็อตได้ แค่นี้คุณก็สามารถเลือกซื้อชุดขั้วสายไฟระย้ากันน้ำไปตกแต่งสวนได้อย่างมั่นใจ แบบไม่ต้องกลัวไฟช็อต คิดถึงหลอดไฟ คิดถึงเลคิเซ่โรงงานผลิตหลอดไฟอยู่คู่คนไทยมามากกว่า 55 ปี รู้ก่อนซื้อรอบหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเลคิเซ่ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook สแกนเลย